รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอะพรีมาเอ็นเตอร์ไพรส์ มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทสรุปการตะลุยจักรวรรดิขอมโบราณครับ วันนี้ผมรวบรวมภาพประทับใจและเกร็ดน่ารู้คู่มือนักเดินทางมาฝากกันครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือการปีนหินผาขึ้นชมพีระมิดทองคำขั้นบันไดขุนเขาไกรลาศปราสาททองคำหลังแรกกลางเมืองพระนครครับ ตลอด สิบแปด สัปดาห์ที่ผมออกเดินทางจากเมืองไทย เพื่อท่องชมวิมานน้อยใหญ่ของเหล่าเทพเจ้ากว่า สามสิบ หลัง และค้นหาขุมทรัพย์อันล้ำค่า ไม่ว่าจะเป็นดาบวิเศษอาวุธเทพเจ้า น้ำพุแห่งชีวิต หลักหมุดพุทธมันดารา พรานุภาพที่สูงสุดแห่งจักรวาล อภิมหาขุมทองของราชานาค ต้นตำนานพญานาคสร้างเมือง เทวรูปทองคำพระพิษณุโลก ผมได้เห็นวิมานมหาปราสาทใหญ่น้อยที่ล้วนเต็มไปด้วยลวดลายแกะสลักอันวิจิตรงดงาม ได้สัมผัสกับกลิ่นอายของความศักดิ์สิทธิ์ผ่านพลังศรัทธาที่ชาวเสียมราฐและผู้คนทั่วโลกหลั่งไหลมาเคารพบูชา ไม่ว่าจะเป็นภาพเหล่าคนชราพาเด็กหลานตัวน้อยๆรวมทั้งเหล่าแม่ชีที่มาคอยดูแลปัดกวาดเช็ดถูโบราณสถาน สามารถพบเจอได้ทุกปราสาทครับ คุณสามารถช่วยพวกเขาได้โดยการอุดหนุนซื้อธูปเทียน หรือแม้กระทั่งเด็กตัวน้อยที่วาดภาพบนพื้นดินแลกกับเศษเงิน เพียงคุณหยิบยื่นน้ำใจก็ช่วยพวกเขามีรอยยิ้มได้ นอกจากนี้ยังมีเหล่านักดนตรีผู้พิการที่หาเลี้ยงชีวิตด้วยการบรรเลงเพลงเพราะๆด้วยเครื่องเสียงโบราณขับกล่อมนักท่องเที่ยวทุกคนยามจะเข้าสู่วิมานเทพเจ้าคุณก็สามารถช่วยอุดหนุนซื้อซีดีเพลงหรือ ดี วี ดี ของพวกเขาเหล่านี้ได้งานนี้ได้ทั้งของถูกใจได้รอยยิ้มได้มิตรภาพแล้วยังได้บุญอีกด้วย ใครชอบดูดวงแบบฉบับหมอเขมรโบราณแท้ๆไม่ควรพลาดที่นี่ศาลย่าเทพและองค์เจ๊องค์จอมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเสียมราฐครับ เพราะที่นี่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์หากใครมาอธิษฐานบนบานก็มักสมหวังทุกรายไป เคล็ดลับง่ายๆคือต้องถวายมะพร้าวและดอกบัวโดยต้องถวายเป็นเลขคู่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพระที่มาคอยรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมบารมี และยังมีหมอดูชลาที่ดูดวงตามแบบฉบับเขมรโบราณ ค่าดูดวงก็ไม่แพงเลยที่สำคัญได้ทำบุญกับคนชราด้วยเพราะเงินส่วนหนึ่งก็จะช่วยบำรุงศาลแห่งนี้ครับ ใครที่ชอบช้อปปิ้งวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับ ใครที่ชื่นชอบหัตถศิลป์โบราณที่นี่มีทั้งงานแกะสลักไม้งานแกะสลักหินทรายผ้าไหมและที่แปลกก็คือภาพดุนลายโบราณที่ชาวบ้านจะใช้วิธีนำกระดาษสาทาบนทับหลังของแท้ๆแล้วใช้ก้อนยางกดลูบเบาๆเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพลายนูนสูงอันงดงามของทับหลังแผ่นนั้นเป็นกรรมวิธีแบบโบราณที่ช่างแยบยลจริงๆครับนอกจากนี้บางที่ยังมีขนมแปลกตาแต่อร่อยในราคาไม่แพงทีเดียวส่วนใครที่อยากซื้อของฝากในราคาถูกใจ ผมขอแนะนำตลาดซาจะ ที่นี่เปรียบได้กับถนนคนเดินที่ไม่เคยหลับไหล เพราะเปิดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำคืน เสน่ห์ของที่นี่อยู่ที่การต่อรองราคาครับ มีเคล็ดลับง่ายๆ ลองต่อราคามากกว่าครึ่งนะครับ อาหารที่นี่ก็ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ที่สำคัญคืออร่อยลิ้น และวันนี้ผมมีเมนูเด็ดแนะนำมาฝาก ใครมาที่เสียมราฐไม่ควรพลาดชิมนะ ที่เสียมราฐยังมีอาหารรสชาติถูกปาก และเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่มากมายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมบั้งหรือก็คือขนมปังฝรั่งเศสที่สอดไส้เครื่องเคียงต่างๆ หรือจะเป็นอาหารชื่อแปลกอย่างลกละ ลกละเป็นอาหารชื่อดังของที่นี่ทำจากเนื้อหั่นให้พอดีคำคลุกเคล้าด้วยซอสฉบับพิเศษ ต้นแบบของชาวเสียมราฐทีเดียว ส่วนใครที่นิยมมังสวิรัติอย่างผม ก็สามารถเปลี่ยนจากเนื้อมาเป็นเต้าหู้ได้นะครับ ขอบอกว่าอร่อยไม่แพ้กันทีเดียว อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกับการทานอาหารนะครับ เพราะปราสาทหินขอมทุกแห่งของที่นี่เปิดตีห้าครึ่งและก็ปิดห้าโมงเย็นครับ ช่วงหน้าไม่ควรพลาดเลยครับ ผมจะพาขึ้นไปชมพีระมิดทองคำของพระศิวะ ณ ภูเขาที่สูงที่สุดกลางเมืองพระนครธมนะครับ ปราสาทขอมหลังสุดท้ายในทริปนี้
The Lost Empire ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว บทสรุปแห่งการตะลุยเมืองพระนครจะขาดไม่ได้เลยครับ หากไม่ได้ไต่เขาขึ้นไปชมพีระมิดทองคำวิมานของพระศิวะ วิมานนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดกลางเมืองเลยครับ รู้จักกันในนามว่านำกันดาละ ปัจจุบันภูเขานี้รู้จักกันดีในชื่อพนมบาแข่ง เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่โดดๆกลางเมืองพระนคร อยู่ห่างจากปราสาทนครวัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร บนยอดพนมบาแข่งเป็นที่สถิตของวิมานพระศิวะ เชื่อกันว่าเป็นเทวสถานแห่งแรกก่อนกำเนิดนครวัดและนครธมยาวนานนับร้อยร้อยปี การเข้าชมพนมบาแข่งผมต้องเดินทางจากเชิงเขา ขึ้นไปสู่ยอดเขา โดยเดินไปตามแนวเขาที่ขรุขระและสูงชัน เนื่องจากบันไดหินโบราณได้พังทลายไปจนหมด ผมลัดเลาะไปตามแนวป่า ได้อารมณ์ตื่นเต้นอีกบรรยากาศหนึ่ง ใช้เวลาปีนเขาแค่ ยี่สิบ นาที ผมก็มาถึงยอดพนมบาแข่งครับ ส่วนใครที่ปีนป่ายไม่ไหวอย่าเพิ่งตกใจครับเพราะที่นี่มีบริการนั่งช้างจากเชิงเขาขึ้นไปถึงยอด และณจุดสูงสุดของพนมบาแข่งคือมหาพีระมิดขั้นบันไดสูงใหญ่สมศักดิ์ศรีวิมานของพระศิวะครับ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งเพื่อเป็นเทวาลัยในไสยวนิกายหรือลัทธิบูชาพระศิวะเจ้าเชื่อกันว่าเป็นเทวสถานหลังแรกและเป็นจุดกำเนิดของลัทธิเทวราชา ปราสาทพนมบาแข่งมีขนาดใหญ่มหึมา ตั้งอยู่บนฐานพีระมิดสูงห้าชั้นแต่ละชั้นมีปรางบริวารขนาดเล็กๆสิบสององค์ที่เชิงฐานล้อมรอบด้วยปรางขนาดย่อมอีกสี่สิบสี่องค์ชั้นบนสุดประกอบด้วยปราสาทใหญ่ห้าองค์ มีปรางประธานตั้งอยู่กลางสุด เปรียบดังเขาไกรลาศวิมานของพระศิวะ ล้อมด้วยปรางทิศทั้งสี่อันเป็นตัวแทนทวีปทั้งสี่ของจักรวาล รวมปรางทั้งหมดมีมากถึงหนึ่งร้อยเก้าองค์นี่คือรหัสเลขมงคลของเทวจักรวาล มหาพีระมิดปราสาทของพระศิวะหลังนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะในอดีตกาลเชื่อกันว่าฉาบด้วยทองคำทั้งหลังและณจุดศูนย์กลางประดิษฐานศิวลึงทองคำของพระศิวะว่ากันว่าหนักเป็นตันครับ เชื่อกันว่าในอดีตกาลนั้นมีศิวลึงทองคำขนาดใหญ่มหึมาตั้งอยู่ในปราสาทประธานนั้น และมีเรื่องเล่ากันว่าพีระมิดแห่งนี้ฉาบด้วยทองคำทั้งหลังเป็นดั่งมหาพีระมิดทองคำของพระศิวะเจ้า แต่ด้วยกาลเวลาผ่านไปทองคำเหล่านั้นก็ได้หายสาบสูญรวมทั้งมหาศิวลึงทองคำในตำนาน เมื่อก้าวพ้นแนวป่าภาพเบื้องหน้าคือมหาพีระมิดขนาดใหญ่ มีลักษณะแบบขั้นบันไดใหญ่โตมโหฬารที่กำลังมีการบูรณะซ่อมแซมอยู่ ผมเดินลัดเลาะเพื่อไปยังทางเข้าเราจะเห็นโคนนทิบริวารของพระศิวะหมอบแสดงความเคารพอยู่ณทางเข้าหลัก จากจุดนี้สองข้างล้วนเต็มไปด้วยปรางอิฐบริวารนับได้มากกว่า สี่สิบสี่ องค์ ปัจจุบันผุพังแทบไม่เหลือร่องรอยทับหลังและงานแกะสลักหินใดๆผมปีนบันไดต่อก้าวขึ้นไปแต่ละชั้นเราจะเห็นปรางขนาดย่อมๆเรียงรายเป็นแถวอยู่รอบมหาพีระมิดปราสาทหลังนี้ เมื่อก้าวขึ้นสู่ชั้นบนสุด ปราสาทประธานและปรางทิศทั้งสี่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายงานแกะสลัก ทับหลัง หน้าบัน อัปสรา ทวารบาล แต่ที่น่าสนใจคือหน้าบันทางทิศใต้เป็นรูปเทพเจ้าประจำทิศ พระยมทรงมหิงสา ช่างน่าตื่นตาและตื่นตะลึงยิ่งนะครับ มีผู้บอกว่าที่นี่ถือเป็นต้นแบบของศิลปะขอมแบบบาแข่ง ซึ่งมีอายุเก่าแก่ก่อนการสร้างนครวัดและนครธมนับร้อยร้อยปี ภายในปรางบางองค์ยังปรากฏศิวลึงหิน เชื่อกันว่าในอดีตเคยมีทองคำฉาบเคลือบไว้ เมื่อก้าวขึ้นสู่ปราสาทประธาน ปัจจุบันก็ไม่พบเห็นร่องรอยศิวลึงทองคำอีกแล้ว พบเพียงพระพุทธรูปขนาดไม่ใหญ่นัก แต่เมื่อสังเกตจากธูปเทียนที่มีผู้คนมากราบไหว้บูชา ก็เชื่อได้ว่าคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่น้อยทีเดียวครับ โบราณเชื่อกันว่าใครได้ขึ้นมาถึงที่นี่ก็เสมือนได้เข้าเฝ้าพระศิวะเจ้าผู้เป็นใหญ่ครับ นอกจากความยิ่งใหญ่แล้ว มหาพีระมิดบนพนมบาแคงแห่งนี้ยังถือเป็นจุดชมวิวที่ดีเยี่ยมครับ ที่พลาดแล้วจะเสียดาย ผมเดินชมวิวจากด้านบนของปราสาท เริ่มตั้งแต่ทิศใต้ มองเห็นเมืองเสียมราฐถัดจากผืนป่า ผมเดินชมต่อไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ เราจะเห็นเรือนยอดของปราสาทนครวัด ตั้งตระหง่านกลางผืนป่า และดูยิ่งใหญ่ สมแล้วที่เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ส่วนทางด้านทิศตะวันตก ว่ากันว่าเป็นด้านที่งดงามที่สุดในยามพระอาทิตย์ตกดิน เพราะจะเห็นดวงอาทิตย์ที่กลมโต สะท้อนผืนแผ่นน้ำบารายตะวันตก ผมอยู่ท่ามกลางนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาย ที่พากันจับจองที่นั่ง เพื่อรอคอยชมความงดงาม เป็นประจำทุกเย็นครับ มีเรื่องเล่าว่าพนมบาแข่ง เป็นเทวสถานที่พระมหากษัตริย์ขอมสถาปนาขึ้นมา เพื่อให้พระศิวะเจ้าและเหล่าปวงเทพทั่วจักรวาล ไม่พิโรธโกรธาและไม่สาป ที่อาณาจักรขอมประกาศเอกราช ปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจจากชวา แผ่นดินของพระผู้เป็นเจ้าในตำนานสุวรรณทวีป จักรวรรดิที่เคยแผ่แสนยานุภาพไปทั่วดินแดนอุษาคเนย์ แต่หวังให้ทวยเทพทั้งปวงยังคงรักและอุปถัมภ์ให้พรแก่ราชอาณาจักรขอมและประชาชนของพระองค์ สิ่งนี้แสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ ที่พระมหากษัตริย์โบราณทรงมีต่อปวงชนของพระองค์ และความยิ่งใหญ่นี้เองคอยบอกเล่าเรื่องราวความดีงาม นับจากบุพกาลยาวนานตราบถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องราวแห่งขุมทรัพย์ความรักและความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิหินขอมโบราณ เตรียมพบกับการเดินทางครั้งใหม่ของผมครับสู่แผ่นดินของพระสมุทรสุวรรณทวีปในตำนานเพื่อค้นหาอภิมหาสมบัติของเหล่าทวยเทพในแผ่นดินที่ต้องคำสาปจักรวรรดิแห่งอำนาจนครแห่งมนตราจันทิชวามัชชปาหิต จะเป็นที่ใดจะตื่นเต้นและสนุกแค่ไหน สิบเอ็ดนาฬิกาวันอาทิตย์หน้าออกเดินทางไปกับผมครับ
The Lost Empire ช่วงที่สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ แจ่มฟ้าเภสัช มุมมองแปลกใหม่ในวัดที่สวยจนคุณต้องแปลกใจรออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
สัปดาห์นี้ผมขอพาทุกท่านมาที่วัดบุปผารามครับที่นี่คือวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่สร้างในสมัยพระเมืองแก้วกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังราย วัดแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่สำคัญมากมาย ซึ่งถูกรักษาไว้ในหอมนเทียนธรรมอาคารสองชั้นทรงปราสาทจตุรมุข ประดับด้วยลายปูนปั้นสีทองทั้งหลังที่หน้าบันยังปรากฏพระปรมาภิไธยย่อพปร ที่ชั้นล่างนั้นเป็นหอสมุดธรรมะและจัดแสดงวัตถุโบราณ ชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ ที่โดดเด่นคือพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศพระพุทธรูปไม้สักแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในล้านนา เชื่อว่าสร้างขึ้นมาโดยพระนเรศวรมหาราชครับ อีกสององค์นั้นมีนามว่าพระพุทธบุปผาพิมงคลพปร และองค์สุดท้ายคือพระแก้วหยก นอกจากนี้ยังมีวิหารหลังเล็กเป็นอาคารไม้ทั้งหลังสถาปัตยกรรมแบบล้านนาดั้งเดิมถือเป็นวิหารเก่าแก่ประจำวัดแห่งนี้ ที่หน้าบันปรากฏภาพสลักรูปดอกไม้ มีเทพพนมประจำอยู่สามองค์ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีนามว่าพระพุทธชัยลาภประสิทธิโชค ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในการขอโชคลาภและการงาน ใกล้กันคือวิหารหลวงเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนศิลปะล้านนาประดับตกแต่งด้วยลายปูนปั้นแบบพม่า และลายสลักไม้ลงรักปิดทองตั้งแต่หน้าบันจนถึงบานประตู และอีกหนึ่งศิลปะที่งดงามณวัดแห่งนี้ คือเจดีย์ทรงพม่า ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยประดิษฐานพระพุทธรูปประจำในซุ้มรอบเจดีย์ หากมีโอกาสผมขอเชิญชวนมายังวัดบุปผารามกลางเมืองเชียงใหม่กันครับ Herb for Health นำสาระน่ารู้มาเสนอแล้วครับ
เฮ้ยมันน่าโมโหจริงๆ
เป็นอะไรคะ
ก็โมโหเด็กหน้าปากซอยสิพี่มายืนแซวผมอยู่ได้ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่อย่าให้เจอนะ
ทำไมอะคะจะเลี้ยงข้าว
ใช่อยากจะเลี้ยงข้าวมันสักมื้ออืมจะบ้าเหรอพี่
<laughs> ใจดีพี่ชายพี่ชายนั่งก่อนค่ะ
ผมจะสั่งสอนมันต่างหากเรา
นั่งก่อนค่ะ
ไม่นั่งหรอกพี่โมโหจะยืน
นั่งเธอะ
ผมจะยืน
นั่งเธอะ
ผมจะยืน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคิดยืน
ถ้าถ้าพี่ยืนผมจะได้นั่ง
อุ้ย เป็นอะไรอะคะมานั่งก่อนมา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 
พี่นั่งเถอะผมนั่งไม่ได้
อ่ะเป็นอะไรคะ
ผมเป็นลิซี่ดวง
ว่าแล้วเชียวไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเรื่องริดสีดวงถามคุณโอมได้เลยค่ะคุณโอมคะช่วยพี่นุ้ยนิดนึงค่ะ รักษายังไง
จริงเหรอ คุณโอมเนี่ยนะ
จริง
เอองั้นก็สบายใจอ้าวโอ้ยหลอกให้นั่งโอ้ย
พี่นุ้ยนั่งก่อน
โอ้โห พี่นุ้ยครับ ปัญหานั่งไม่ได้พัดลมมันเย็นแบบนี้มาถูกคนแล้วครับ วันนี้ผมขอนำเสนอผักสมุนไพรใกล้ตัวที่พี่นุ้ยอาจจะคาดไม่ถึงทีเดียวครับ เมื่อมีริดสีดวงทวารอันนี้ก็ต้องนึกถึงเห็ดหูหนู ตำรายาจีนโบราณกล่าวว่าให้ใช้เห็ดหูหนูดำหกกรัม ผสมกับลูกพลับอบแห้ง สามสิบ กรัมครับนำมาต้มน้ำดื่มเพียงเท่านี้ก็จะสามารถรักษาริดสีดวงทวารและอาการถ่ายเป็นเลือดให้หายขาด ก็เพราะว่าเห็ดหูหนูดำเป็นยาห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีครับ ดังนั้นใครที่มีอาการตกเลือดผมขอแนะนำให้หาเห็ดหูหนูดำมาบดแห้งนะครับ ใช้ครั้งละ หก กรัม ผสมกับน้ำดื่มครับ ดื่มวันละสองเวลาเท่านี้ก็ช่วยคุณได้ครับ ตำรายาจีนยังบอกว่าเห็ดหูหนูดำเป็นกลุ่มยาเย็นครับ ดังนั้นจึงช่วยลดอาการร้อนในและยังช่วยลดความดันโลหิตลงได้ครับ เห็ดหูหนูยังช่วยฟอกเลือดได้เป็นอย่างดีครับ ที่สำคัญนำไปทำอาหารกับเมนูอะไรก็อร่อยทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเมนูเด่นเย็นนี้อย่าลืมมีเห็ดหูหนูนะครับ
รายการ The Lost Empire พาผู้โชคดีเที่ยวเจ็ดแดนในฝัน โรม ทัชมาฮาล คินทาคุจิ ซีอาน พุกาม ปารีส ชังดอกกุง รายละเอียดคลิกเลยที่เว็บไซต์และ Facebook
เตรียมพบกับซีรีส์การผจญภัยครั้งใหม่ จันทิชวา บาหลี แผ่นดินต้องห้ามในอ้อมกอดของพระสมุทรในตำนาน เพื่อค้นหาขุมทรัพย์อัศจรรย์ของเหล่าทวยเทพกันได้ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้พิเศษครับ ผู้โชคดีมากถึง สิบ ท่าน จะได้รับของขวัญล้ำค่าจากเมืองพระนครธมครับ นั่นก็คือ ที่อยู่ด้านหลังของผมทั้งหมดนี้เลยครับ กับภาพดุลลายโบราณ ส่งตรงจากวิมานหินขอมของแท้ทีเดียวนะครับ ส่วนผู้ร่วมสนุกท่านอื่น อย่าเสียใจไปครับ รายการของเรามีของที่ระลึกแจกให้กับทุกท่านแน่นอนทีเดียวครับ กับคำถามง่ายๆสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า มหาปราสาทพนมบาแคงถูกสถาปนาสร้างขึ้นแก่เทพเจ้าองค์ใดครับ หนึ่ง พระศิวเทพ หรือ สอง พระสมุทรโปไซดอนครับ เห็นไหมครับคำถามง่ายซะขนาดนี้ทราบคำตอบกันแล้ว รีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้ครับ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มขอขอบคุณครีมลองกานอย สวัสดีครับ